ถ้าพูดถึงการแสดงมหรสพแถวบ้านเราเมื่อก่อนคนผู้ชมก็อาจจะนึกถึงการแสดงลิเก การแสดงโรงงิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวัฒนธรรมของตะวันตกเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าโรงละครสัตว์พี่ดาวเคยดูไหม
ครับตอนเด็กๆก็จำได้ว่าเคยไปดูเหมือนกันนะครับทั้งคณะละครสัตว์จากประเทศจีนแล้วก็จากยุโรปเนี่ยก็เคยไปดูเหมือนกัน
ชอบไหมคะ
ก็ชอบนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราจำได้ว่าเราก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นสัตว์ป่าอย่างสิงโตหรือว่าช้างเข้ามาแสดงท่าทางต่างๆแล้วก็การที่คนในคณะละครสัตว์เขาสามารถที่จะควบคุมสัตว์เหล่านี้ให้กระโดดไปกระโดดมาได้คือตอนเด็กๆเนี่ยก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน
คือเป็นอะไรที่เราไม่สามารถเห็นได้ตามธรรมชาติเนาะสิงโตมากระโดดลอดห่วงเสือมาเล่นลูกบอลกลมๆอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ทำให้ละครสัตว์เนี่ยเหมือนเป็นมหรสพที่ได้รับความนิยมในแถบโซนชาติตะวันตก โดยเฉพาะที่ทางยุโรปอังกฤษเนี่ยนะคะ ก็นิยมกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว แต่ว่าพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชม หลายคนเขาก็เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะการเอาสัตว์ป่าเอาสัตว์หายากมาแสดงในคณะละครสัตว์แบบนี้เนี่ยนับว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า นี่ยังไม่นับถึงความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนแสดงและผู้ชมในละครสัตว์ได้นะคะ ก็เลยมีการเรียกร้องแล้วก็ต่อต้านกันมาเรื่อยๆค่ะ จนล่าสุดก็มีคณะละครสัตว์ที่เขาตัดสินใจปรับตัวเหมือนกันคุณผู้ชม เขาตัดสินใจใช้เทคโนโลยีโฮโลแกรมเข้ามาช่วยนะคะทำโฮโลแกรมสัตว์เสมือนจริงขึ้นมา แล้วก็เอามาแสดงแทนสัตว์จริงค่ะ ภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันในรายงานนี้ค่ะ
ปรากฏการณ์ใหม่กำลังเข้ายึดครองโลกของนักกายกรรม ตัวตลกและผู้ให้ความบันเทิง เมื่อคณะละครสัตว์รอนคัลลี่ของเยอรมนี ซึ่งครั้งหนึ่งเคยโด่งดังจากการจัดแสดงละครช้าง สิงโต และสัตว์ป่าหลายชนิด ได้เปิดทำการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าเดิม ด้วยการยกเลิกการใช้สัตว์จริงทั้งหมด แล้วหันมาใช้เทคโนโลยีโฮโลแกรม หรือเทคโนโลยีสร้างภาพสามมิติมาแสดงแทนสัตว์จริง คณะละครสัตว์รอนคัลลี่นับเป็นกลุ่มแรกที่ใช้แนวทางดังกล่าว หลังจากหน่วยงานสวัสดิการสัตว์ พากันวิตกต่อสวัสดิภาพของสัตว์ที่ถูกนำมาใช้ในการแสดง รวมถึงความกังวลด้านความปลอดภัยของผู้ชม ในเหตุการณ์ที่สัตว์ป่าเกิดคลุ้มคลั่ง หรือหลุดจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ อันที่จริงทางคณะละครได้เลิกการแสดงของสิงโตและช้างจริงมาตั้งแต่ปี 1991 ก่อนจะเลิกการแสดงของสัตว์จริงทั้งหมดเมื่อปี 2018 การแสดงที่แหวกธรรมเนียมนี้สร้างความสนใจให้กับผู้คนจำนวนมาก รวมถึงช่างภาพชื่อดังเดวิดเบอร์ทักซิโอ ที่ตัดสินใจเข้าร่วมชมการแสดงเมื่อปลายปี 2022 ก่อนจะกลับออกมาบรรยายความรู้สึกประทับใจ กับบรรยากาศที่เงียบสงบภายในกระโจมของละครสัตว์ที่ไม่มีสัตว์ ได้รับความสนุกสนานโดยปราศจากความโหดร้าย ไม่มีการปฏิบัติที่ไร้มนุษยธรรม ที่เกิดจากการกักขังสัตว์ป่า และบังคับฝึกฝนอย่างผิดธรรมชาติแต่บรรยากาศความมหัศจรรย์และตื่นตาตื่นใจ องค์ประกอบดั้งเดิม อย่างตัวตลก นักเต้น และนักกายกรรม ยังคงถูกนำเสนออย่างครบถ้วน สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปก็คือชีวิตของสัตว์ป่าที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นภาพฉายโฮโลแกรมเท่านั้น โฮโลแกรมดังกล่าวถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับคณะละครสัตว์ จากความร่วมมือกับ Blue Box ซึ่งติดตั้งเทคโนโลยีออปโตมาภายในสนามกีฬาขนาดใหญ่ โดยใช้การสร้างแอนิเมชัน 3 มิติ การถ่ายภาพ และการ render ภาพให้เสมือนจริง และเครื่องฉายเลเซอร์ 11 เครื่องที่วางอยู่โดยรอบเวที เนรมิตเป็นการแสดง 3 มิติ 360 องศา ซึ่งประกอบด้วยโฮโลแกรมของช้าง ม้า และปลาขนาดยักษ์ แพทริก ฟิลาเดลเฟีย เจ้าของคณะละครสัตว์เปิดเผยว่า มันไม่เหมาะสมอีกต่อไปแล้วสำหรับการใช้สัตว์จริงมาแสดง เนื่องจากปัจจุบันการแสดงละครสัตว์ถูกจำกัดให้อยู่ในพื้นที่แคบ เช่น ในตลาดใจกลางเมือง ซึ่งไม่มีพื้นที่มากพอสำหรับการตั้งกรงสัตว์กลางแจ้ง รวมถึงความยากลำบากในการขนย้ายสัตว์ขนาดใหญ่ไปแสดงต่างเมืองด้วย ขณะที่คณะละครสัตว์อื่นๆในยุโรปก็เริ่มมองเห็นปัญหาเดียวกัน และบางคณะก็เริ่มหันมาใช้โฮโลแกรมในการแสดงแล้ว